เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการเลือกคบเพื่อน รู้ได้ไงว่าเพื่อนจริงใจไม่จริงใจ วันนี้เดี๋ยวเราจะย้อนความกันเลย พอกูแบบเริ่มมีสีสันขึ้นมา กูทำเหมือนไม่รู้จัก
เขาใช้ความอ่อนแอของเราอะมานินทาเรา
เวลากูกับปายทะเลาะกันนี่คือแบบเหมือนผู้ชายเกือบต่อยกันแล้วอะ
กูเลิกคบกับเขาจริงจังเพราะการกิน ฮะนี่กูรองรับนะ
ก็อยู่ช่วยแก รักพวกเธอค่ะจบอีดอกไหนเล่าสิ วันนี้เปิดเทปคนเดียว แต่ไม่เดียวดายจ้ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะมา แต่วันนี้ฉันจะทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดี โดยการเตรียมอาหารรอเซอร์ไพรส์คือตอนนี้เนี่ยเป็นพวกคลั่งนี้มากนะคะ มันเป็น First Pride Plant Based ลาบ bite นะคะ ลาบทอด นักเก็ตจากพืชเช่นกัน แล้วก็ Popcorn Bite อันนี้เนี่ยคิดว่ายิปซีไม่น่าด่าเนี่ยนะคะ เพราะเป็นอาหาร plant based ที่ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอล0%แถมยังมีโปรตีนด้วยนะคะแม่ออนเดี๋ยวหนูจะทำให้กินนะ
ชัวร์เหรอ
ชัวร์
ชัวร์ว่า
พอทำง่ายๆ แค่ใส่หม้อทอด เดี๋ยวมากินกัน เดี๋ยวมากิน โอ้ สองช้อนนะ Oh my god ดูดีมาก แอบชิมก่อนนะคะ อือหือ ไม่รู้เลยอะว่ามันเป็นนักเก็ตแบบจากพืชอะ Oh my god อร่อย ทุกคนจะต้องรักฉัน สวัสดีสาวๆ เรามีเซอร์ไพรส์นะอุ้ยพี่ปลามาด้วยเข้าบ้านค่ะ
เป็นไรมีเทศกาลเหรอ
อะไรอ่ะ tea party
ทำไมน่ารักขนาดนี้มีเทศกาล
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเพื่อน
เฮ้ย
ก็เลยต้องทำอาหารไว้
เฮ้ยทำไมน่ารักขนาดเนี้ย
ที่ปกติไม่เคยทำเนี่ย
มาลองนั่ง เชิญนั่งค่ะ มึงวันนี้กูมันพิเศษนิดนึง เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการเลือกคบเพื่อน ซึ่งคน DM มาถามกันเยอะ เพราะว่าอิจฉาในความรักของพวกเรา
กูถามก่อนแล้วยังไงคือการคุยกันเรื่องเพื่อนแต่มึงต้องทำอะไรให้กู
เพราะว่าเวลานั่งคุยอ่ะ กูไม่อยากให้มันจะร้องไห้เว้ย เพราะกูรู้ว่าพวกมึงอ่ะ ถ้าคุยเรื่องเนี้ยน้ำตามา
น้ำตามาแล้ว
ก็เลยต้องกินจุบจิบกินจุบจิบอันนี้มึงคือตาดา
ไก่นักเก็ตเหรอ
กูเป็นคนชอบกินของทอดมากแล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดของทอดแบบทอดเลยอ่ะ กูรู้สึกแบบ unhealthy แต่อันเนี้ย First Pride อ่ะมึง มันเป็นวีแกนด้วยเป็น plant based ดูนะ อันนี้คือไก่นักเก็ต plant based อันนี้คือลาบทอด plant based
แป๊บนึงไม่ใช่ที่กูถามว่าไก่นักเก็ตมันคือทำมาจากไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันเป็น plant-based
plant based
กูไม่ออกเลยว่าเป็น plant-based
ดูไม่ออกขนาด T-Rex เขายังชอบเลยนะ First Pride อ่ะ มึงเห็นโฆษณาเขาปะ
เขาวิ่งแบบ
T-Rex นักกินเนื้อ
ทำไมอ่ะทำไมถึง
วิ่งตาม First Pride มาแดก
insert พี่เล็กให้ดู
เพราะว่านึกว่านี่เป็นเนื้อ
ถูกไอ้ดอกจริงปะเนี่ย
จริง T-Rex วิ่งตาม
แป๊บนึงอันนี้แซ่บมากมัน
แล้วนี่อ่ะ
มันแซ่
ค่อยๆแซ่บ
มัน
บมันคือรสกูเลยเว้ยเดี๋ยว
spicy อ่ะ
กรอบมากอ่ะ
เฮ้ยมันกลิ่นคือนักเก็ตเลยอ่ะ เออดูดิพี่กินดิ
ใช่
ว่าอร่อย
มึงไม่ต้องรู้สึกผิด อันนี้ไม่ใช่ไก่ทอด อันนี้คือพืชสี่ชนิดอยู่ใน First Pride
เหมือนไก่เหมือนเลยอ่ะ
อร่อย
ชิบหายละ
มึงทำเองปะเนี่ย
กูทำเอง
เขาค่อยๆเข้าหม้อทอดมึงกลัวอะไรวะ
กูกำลังจะแบบ
มึงใช้ air fryer
ใช่ มึงรู้ป่ะปกติเอาของออกมาจากไอ้ตู้แช่อะมันจะต้องแช่น้ำใช่ป่ะ อันเนี้ยมึงเอาจากแข็งๆอะลงหม้อทอด air fryer อย่างนั้นได้เลย
เฮ้ยอร่อย
คืออร่อยมาก
อันนี้อะไรวะปายมึงกินยัง
อันนี้เป็นป๊อป
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
มึงสิ่งสำคัญของป๊อปคอร์นคือ
อร่อย
มีเกล็ดป๊อปคอร์นจริง
ใช่
อร่อย
อร่อยมาก
ๆ Cheers
อยากเชียร์ด้วยจังเลย Cheers สองคนนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
มึงชอบอันไหน
มากกูชอบป๊อปคอร์น
กูชอบหลัก
กูชอบนักเก็ต
กูชอบนักเก็ต
มาก
โอเคมาเรื่องกันถึงเรื่องคบเพื่อนไอ้เหี้ยทำเสียงจริงจังคนเขาอยากได้แบบรู้ได้ไงว่าเพื่อนจริงใจไม่จริงใจ วันนี้เดี๋ยวเราจะย้อนความกันเลย กูอยากรู้ว่าพวกมึงอะเลือกเพื่อนแบบไหนตอนเด็กๆนะ เวลาเปิดเทอมอะหรือโรงเรียนใหม่อะไรอะ มึงเดินเข้าห้อง มึงพุ่งตรงไปเพื่อนประเภทไหน เอามึงก่อน
กูเป็นเด็กที่ย้ายโรงเรียนตอนเด็กๆ แล้วกูกลัวมาก ย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ที่เชียงใหม่ตั้งแต่กูอยู่ป .2 เป็นเด็กเลขที่ 59 และมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเลขที่ 60 เข้ามาเป็นเพื่อนกู กูไม่มีโอกาสได้เลือกเพื่อนเพราะกูเข้ามาในเทอมที่เขาเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้ว
เข้าใจ
งั้นมึงเลือกเพื่อนจากเลขที่
เลขที่
มึง
กูจะบอกว่ากูเป็นเด็กแบบเนิร์ดๆหน่อยอะตอนเด็กๆเลยอะจะไม่ค่อยเลือกเพื่อนเลย
เหมือนกูเลย
แต่ว่าคนละเนิร์ดกันนะกูอะเนิร์ดแบบเรียนไม่เก่ง คือเนิร์ดแบบ
เรียนไม่เก่ง
เรียนไม่เก่งคือแบบว่าหน้าห้องชอบเลียขาครูชอบแบบหนูค่ะ แต่ก็คือแบบเรียนไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอะเพื่อนก็จะงงๆเหมือนเพื่อนเด็กเรียนบ้าง แต่กูไม่ได้เรียนด้วยนี่มึงเข้าใจป่ะคือเขาเรียนเก่งแต่กูไม่ได้เรียนเก่งแต่เขาก็เอ๊ะหรือจะเป็นเพื่อนฝั่งไหนก็เลยเป็นเพื่อนกับคนมั่วๆก็มั่วๆ
อ๋อเป็นพวกแก๊งมั่วๆไม่มีแก๊งของเรา
ใช่
ของมึงอะ
ของกูนี่แบบกูจำได้ว่ากูแบบนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะกูพุ่งตรงไปที่แบบคนที่ดูเป็นผู้นำ
เออ
คนที่
ก็ประมาณแบบเป็นเด็กเรียนหัวหน้าห้องด้วย
จำได้เลยว่าตอนที่เข้าเซนโยแรกๆกูโหมาจากแบบโรงเรียนไทยจ๋ามาก แล้วเข้าไปแล้วเหมือนกูไม่มีเพื่อนเพราะว่าเราเข้าใหม่ไงแต่ว่ากูอ่ะโดนอุ้มชูโดยกลุ่มแบบคนเนิร์ดๆนะมึงมีแต่คนประหลาดๆแบบ แต่เขาดีกับกูกูจำได้อะแต่กูเบื่อพวกเขามากกูนิสัยเหี้ยมากพอกูแบบเริ่มมีสีสันขึ้นมาเทอมสอง
มึงก็ทิ้งเขา
กูทำเหมือนไม่รู้จัก
เฮ้ยเหมือนใน Mean Girls เลยอะเหมือนแบบว่า
Mean Girl
เหมือนแบบ sit at the same table
มีเพื่อนเป็นพวกกูได้ยังไงอะ
กูกล้ามาเล่าเพราะว่ากูรู้สึกผิด
อ่ะแล้วยังจบยังจบยัง
มันเหี้ยกว่านั้นอีกอย่างเข้าปีหนึ่งก็คือไปเรียนเมืองนอกจำได้เลยว่านั่งเรียนกันอย่างเงี้ยแต่เราอะจะ say hi มึงกูทำอย่างเงี้ยแล้วคือข้ามประมาณ3-4 คน
สมมติว่า
อ่ะอีนี่เป็นเด็กเด็กที่ไม่น่าสนใจกูเป็นเด็กฮอตอยู่ในห้อง
เป็นเด็กฮอต
แทนที่แบบจะแนะนำตัววันดีวันดีเออเธออย่างงี้ใช่ปะกูแบบ Hi my name is แบบ
โอ้ยเหี้ยมึงข้ามเขาไปเลยเหรอ
ข้ามสามคนทุเรศกว่านั้นอีก
ไม่เราสามคนนั้นมึง ignore เขาไปเลยเขายังไงกับมึง
กูไม่อยากคุยอยู่แล้วเฉย
เฮ้
ปัจจุบันไม่เป็นแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ไอ้สามคนที่กูข้ามอ่ะมาเมืองไทย
อ้าวเหรอ
กูยังไปเจอเลยแล้ว in the end มึงกูเรียน art กูนึกแล้วว่าแบบพวกเนี้ยแบบแต่งตัวแบบไม่ได้แฟชั่น ถ้าเกิดสมัยก่อนคือมันดูไม่ cool อะมึง
เออ
มึงมันเป็นความคิดที่ผิดมากสรุปเว้ยอีพวกนี้คือทำแอนิเมชันเก่งเก่งกราฟิกเก่งแบบ
เพราะ
วาดรูปเก่ง
อย่าจัดคนจากภายนอก
อย่า
อันนี้คือตัวอย่างที่ผิด
ใช่
ขอบคุณที่มาสารภาพบาปให้ฟังค่ะ
จริง
แล้วของมึงอะยิปมึงเลือก
ของกูเป็นคนไม่เลือก กูเป็นเหมือน lone wolf คือกูอยู่คนเดียวแต่กูรู้สึกว่ากูอยู่ได้ แต่ด้วยดวงกูอะเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เป็นคนที่พอกูอยู่เงียบๆอะจะมีคนที่เหมือนแบบขอโทษนะ เป็นคนแบบร่าเริงและพูดมากสัสๆเข้ามาหากูเองเว้ยก็จะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมึง
เพราะว่า
เพราะว่ามึงจะไม่แย่งเขาพูด เหมือนอีเนี่ยมึงจะไม่แย่งเขาพูด
ตอนที่มันเข้าโรงเรียน ASB แรกๆอ่ะมันเข้ามากูก็พุ่งไปหามัน
จริง
Hi, my name is Nay, are you from Japan? และอีนี่ก็ตอบไม่ค่ะ คนไทย อ่ะต่อไปมึงเคยจำสถานการณ์ มึงว่ามึงเคยเป็นเพื่อนที่ไม่ดีบ้างไหม
ถ้ามันกูนะ กูรู้สึกว่ากูไม่เคยมี intention ที่จะแบบทำเหี้ยกับใคร
กู
แต่กูรู้สึกว่าด้วย character ของกูอะแน่นอน คนต้องคิดว่ากูเหี้ยแน่นอน เพราะว่ากูเป็นพวกแบบเป็นเฉยจนไม่บางทีแบบไม่ได้อธิบายไม่ sweet ไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงมากที่กูน่าจะเป็นเหี้ยกับเพื่อน
กูเคยมี กูเป็นคนที่ห่วงหนังสือสัสๆแล้วอีเด็กเลขที่ 60 กูยังจำชื่อมันได้
59กับ60
แล้วคือหนังสืออ่ะ อีนี่ชอบลืมเอาหนังสือมา
ก็ต้องแชร์
ทีเนี้ยก็ต้องแชร์ กูก็เริ่มจากการที่กูแบบดึงหนังสือมาด้านกูมากกว่า <laughs> ไม่ให้เขาได้ดู
เหมือนดึงผ้าห่มแบบ
เสร็จปุ๊บกูเลิกคบกับเขาจริงจังเพราะการกิน คือกูเป็นเด็กทำอะไรเร็วมาก ทุกอย่างคือเร็ว กูมีเวลาว่ากูจะต้องกินข้าว 10 นาที เพื่อกูจะได้ไปวิ่งเล่น ไปโดดหนังยาง แล้วอีเลขที่ 60 คนเนี้ยกินข้าวเช้ามาก
จนมันทำให้มึงเสียเวลาไปด้วย
แต่ตอนนั้นคือกูมีเพื่อนแค่คนเดียวคือมัน
เออ
จนกูแบบกูนั่งอย่างเงี้ย กินเสร็จหรือยัง กินเร็วๆสิเขาก็บอกว่าเราเคี้ยวช้า หลังจากนั้นอะกูเริ่มไปแบบ เดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็กูก็ไปเดินดูคนที่เขาเล่นหนังยางแล้วก็เหมือนไปผูกสัมพันธ์ด้วยกันแบบคราวหน้าเราขอมาเล่นด้วยนะ จนแก๊งนั้นยอมให้โอเคคราวหน้าเธอมานะ แต่กูยังไม่สามารถทิ้งเลขที่60
เออเออ
จนสุดท้ายกูก็เลยบอกเลขที่60ว่ากูกินข้าวเสร็จละกูนั่งรอเขา5 นาที แล้วกูก็บอกเขาไปว่าเราจะไปเล่นหนังยาง ถ้าเธอเสร็จเธอตามเรามานะ
เอ้ย
เขาไม่เคยเสร็จเลยมึง
เอ้ยแต่ว่า
หลังจากนั้นกูเริ่มจากการที่ไปกินข้าวกับเขารอ5 นาที หลังจากนั้นกูกินเสร็จกูไปเลย หลังจากนั้นกูไม่ไปกินข้าวเขาอีกเลย สุดท้ายการสุดท้ายก็ไปมีเพื่อนที่กินข้าว
เช้าเหมือนกัน
ก็คือเรื่องคนที่พอดีกับเรานั่นแหละ
ใช่
อาปา
ก่อนเข้าถึงปลา กูขอกินนักเก็ตชิ้นสุดท้ายได้ปะ
ได้สิค่ะ
เราได้ค่ะ
หุยพี่กิฟกินหมดเลยเหรอเนี่ยแสดงว่าต้อง
โอ้โหกรอบซะแบบกระแทก
ดีอ่ะ
อ่ะแล้วไง
อ๋อของกูอาจจะไม่รู้ตัวบ่อยๆเพราะกูเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเอง friendly แต่มีล่าสุดเลยก็คือตอนโตแล้วด้วยซ้ำอะที่ไปเกาะเต่า
อ๋ออันนั้นเป็นสิ่งเดียวที่มึงจำได้เหรอ
ใช่เพราะปกติเราจะชอบ please คนอื่นเราจะชอบแบบเออใครทำอะไรก็จะแบบเออเอาหอมหมกตามเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบเออได้ดิกูแบบอะไรก็ได้อะไรแต่มันจะมีเกาะเต่าที่ไปกับมึงคือเป็น PMS เราตัวเองไม่ค่อยเป็น
อ๋อที่มึงบอก
ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใครทำอะไรไอ้เนชวนทำอะไรก็แบบไม่ทำแล้วก็แบบว่าเออไปถึงแบบจอดรถไปซื้อน้ำกันเขาก็แบบเอา
เขาก็ลงไปซื้ออะไรนี่บอกไม่อะแล้วพอมาถึงเขาซื้ออะแกะเสร็จปลาเว้ยลงมานั่งแดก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 
แล้วก็พอจะเข้านอนก็ได้ไป
โดนเรียกคุย
โดนเรียกคุยจากคุณเนอโนไทยค่ะโดน confess แบบเฮ้ยปามึงเป็นที่อะไรอ่ะกู
เห็นแก่ตัวสัตว์
เห็นแก่ตัวสัตว์คนที่ปาที่กูรู้จักไม่ใช่ปาคนนี้มึงคือใคร
แต่ก็โชคดีนะที่มึงก็แบบเออจริงด้วยว่ะคือบางคนอ่ะมึงมันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่จะเรียกเพื่อนมาแบบยิ้มมึงเป็นไรอะมึงเห็นแก่ตัวบางคนเขาแบบมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูอะทะเลาะกันแต่ดีที่แบบพวกเราเป็นแบบคนมีสติอะ
หนึ่งคนมีสติแล้วสองคือเราคบกันมาจนเรารู้แล้วเราไม่ได้เรียกมาเพื่อทำลายกัน
แต่ว่าตอนเนี้ยก็มันอยู่ใน stage ที่เราโตแล้วไง
พวกมึงเคยโดนเพื่อนหักหลังกันบ้างไหม
กูเคย
กูเชื่อว่า
เคยอยู่แล้ว
กูไม่เชิง
จริงเหรอ
ไม่
กูเชื่อว่า
เพื่อนเลิกคบเหมือนจากการที่มีคนไม่ชอบกูในกลุ่มแล้วเหมือนเป็นคนที่เป็นใหญ่ในกลุ่ม
อาเซ
อันนี้
เคยโดนแบนกูว่าทุกคนเคยเพราะฉะนั้นใครที่โดนแบนอยู่มึงแบบไม่ต้องหน่อยช่างแม่งแล้วมึงก็จะเจอคนที่รักมึงเองอย่างเรื่องของมึงดีกว่า
เคยแบบไปเจอไลน์กลุ่มกับเพื่อนที่เรารักมาก
ๆปาเหมือนใช้โทรศัพท์เขาอะถ่ายรูปให้เขาอะเหมือนกูใช้โทรศัพท์
แล้วมันเด้งขึ้นมามันเป็นเด้งขึ้นมาว่าแบบเขากำลังแบบพูดถึงเราเราก็เห็นหมดเลยว่าแบบมันกำลังพูดถึงเราแต่ในอีกกลุ่มนึงมันก็เฮ้ยมึงดีมึงแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า trust ทุกอย่างที่เราแบบ
หน้าตกปะหน้าตก
หุยหน้าตกแบบตกแบบตกในตกแล้วก็แบบ ไม่แต่ตอนนั้นอะมันแบบมันก็เสียใจแต่ก็คือเนี่ยเพราะพวกมึงรูปหลังอะ เราบอกกับเขาหมดเปลือกเลยจริงๆแล้วเขาใช้ความอ่อนแอของเราอะมานินทาเรา
แล้ววิธีการมึง handle ดีกว่า
เรา fade ตัวออกมาเราไม่ไปบอกเขาว่า confront เลยเพราะว่าเรารู้สึกเราเป็นคน
ไม่
confront ไม่เก่งแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรต้อง confront แหละเพราะว่า confront ไปเราก็ไม่ได้อยากจะอยู่ใน relationship
กับเขาต่อ
แล้วใช่เพราะเราเรียนรู้แล้วว่าอ่ะ confront ไปก็ไม่รู้แม่งจะไปตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่อีกคือ
แต่ว่าปาเนี่ยที่บอก fade อ่ะมันก็ไม่มันใจดีมากมันไม่ได้เลิกคบด้วยนะมัน fade ไปช่วงหนึ่งพอตั้งสติได้มันยัง hang out นะเว้ยก็คือเวลารวมกลุ่มหลายๆคนอ่ะมันไป
คือส่วนดีๆ memory ที่เราเคยไอ้นี่กันมามันดีเป็น step จากเพื่อน 100% กลายเป็นแบบ 30%
โอเคแต่ยังไม่ได้เลิก
อันเนี้ยดีมากนะเว้ย
ดีมากดีมากเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราเชื่อว่าตอนเด็กๆกับตอนโตมามันมีเพื่อนที่แตกต่างกันมึงเลิกคบเพื่อนบางคนไปจากชีวิตมึงไหม
ใช่
หลายคนชอบหลายคน
อย่าถามกูนะ
ไม่หลายคนนะชอบพูดว่าทำไมตอนเด็กๆเรามีเพื่อนเยอะจังทำไมโตมาเราเพื่อนน้อยลง
เต็มไปหมดเลย
มึงว่าจริงปะ
จริง
กูจริงมากๆสำหรับกูแน่นอน
ทำไมอะไรทำให้มึง fade จากเพื่อนวะ
ขั้นเบาๆก่อนก็คือไลฟ์สไตล์คล้ายๆปายเป็นคนเร็ว เจอคนช้ารู้สึกว่ามัน pacing มันเข้ากันไม่ได้ คนที่กูจะ blend in ด้วยได้คือคนที่มีความ respect ในไลฟ์สไตล์
ของแต่ละ
ของที่ต่างกัน อย่างเช่นกูมีนะเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนที่แบบเริ่มซ่า เริ่มดูดบุหรี่ทำอะไรที่มันแบบค่อนข้างผิดกฎในเวลาก่อนอันควรน่ะ แต่เขาไม่เคยมาชวนให้กูทำ get
ก็โอเค
get ป่ะแบบเฮ้ยมึงต้องดูดกับกูไม่งั้นเลิกคบถ้าอย่างนั้นก็คือกูรู้เลยว่ากูไม่เป็นเพื่อนแน่นอน
เราว่าสิ่งหนึ่งอ่ะเราพยายามหาเพื่อนให้ได้เยอะที่สุด
ใช่
เราอยากมีเพื่อนให้
เราอยากเป็นที่ยอมรับให้ได้มากที่สุด
โกตอนเด็กไง
พอโตขึ้นมาเนี่ยมันเราเริ่มโตขึ้นความคิดเราเริ่มเปลี่ยน เราเริ่มมีความคิดว่าเฮ้ยจริง ๆ การมีเพื่อนเยอะอ่ะมันไม่ได้เท่ากับการที่มีเพื่อนที่มีคุณภาพ
อ่ะมาทรายหน่อย คนแบบไหนที่มึงจะไม่เลือกคบเป็นเพื่อนเลย ขอเป็นแบบคำให้คนเข้าใจง่ายๆ
นินทา
อ่ะหนึ่ง
จุกจิกจู้จี้ขี้ตามอะเหมือน feel แบบไปไหนอะทำอะไรอะอยู่ไหนเหมือนมายุ่งในชีวิตส่วนตัวมากเกินไป
ยุ่ง privacy
เพราะว่าเราโตแล้ว
กูไม่ชอบคนที่คิดเล็กคิดน้อยเกินไปเพราะกูเป็นคนค่อนข้าง
อันนี้ก็ด้วย
จิ๋มหยุบหยิมแล้วก็เป็นคนที่บอกว่า เฮ้ย พูดตรงกับเราได้เลย
แต่ตรงไม่ได้
เรางงเพราะว่ากูเป็นคนตรงแล้วแบบตรงก็คือตรงไงอย่างกูคบกับยิปเนี่ยยิปเป็นคนแบบเฮ้ยยิปกูจะต้องจับจะพูดนะยิปก็ได้มึงพูดมาเลยกูพร้อมจะรับฟัง
อยากให้ทุกคนเห็นเบื้องหลังมากเวลา
เวลากูกับปายทะเลาะกันนี่คือแบบเหมือนผู้ชายเกือบต่อยกันแล้วอะจริงๆแต่รักกันชิบหายเลยนะแต่แบบอ่ะมึงเอาไงมึงยิงก่อนไหมมาเอามาเลย
งั้นมึงอยากของกูปะ
แล้วมัน
กูจะพูดตรงกูจะพูดเลย
แล้วมันคือด้านนี้จริง
ยิบกูจะแบบพูดตรงสัสๆเลยนะกูแบบไม่โอเคเลยอะที่มึงแบบนี้ อ่ะโอเคมึงจบยังมึงจบยังยังกูยังไม่จบอ่ะมึงต่อก่อนกูรู้ละอีกอันหนึ่งที่กูกับมึงไม่ชอบเหมือนกัน
คือ
คนที่เป็นแบบสายดึงดราม่าและ negative ไปซะทุกอย่าง
ไม่ได้
เฮ้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ชอบทุกอย่างที่พูดมาเลยนะ
คนที่เหมือนอยาก
ไม่ขึ้นอ่ะ
เป็นปะเหมือนอยากเป็นเพื่อนกับเราโดยการเข้ามาแบบ สวัสดี เฮ้ยเนี่ยชีวิตเราอ่ะเป็น 1 2 3 4 แล้วเหมือนอ้าวตอนแรกก็เฮ้ยแล้วทำไม you ไม่ อันนี้ล่ะ ก็ยังเป็นแบบไม่แต่1 2 3 4เฮ้ยมึงตอนเนี้ยกู30 ขึ้นแล้วอ่ะกูเสพสุขโอเคปะ
คือไม่ได้อยากคือโอเค เป็นเพื่อนกันมันพูดกันได้ แต่ว่าไม่ใช่ all the time อะ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนรักกับมึงไม่เป็นไรเว้ยทุกคนมีจุด
ใช่
ถามซ้ำซ้อนมีจุดโง่ อันนั้น is okay แบไซของกูอะให้มันอยู่ที่ gut feeling เว้ยเนเชื่อว่าทุกคนอะจะมีแบบมี gut ของตัวเองว่าแบบได้เลยใส่
เดี๋ยวกูแปลให้ gut คือสัญชาตญาณ
เออว่าแบบ เขามองเราแบบไหนเราอะชอบคนที่
ชอบแบบไหนให้พูดเลย หรือไม่ชอบแบบไหนก็พูด เช่นแบบเราแต่งแบบนี้ เอ้ยเราชอบอันนี้ เอ้ยเราซื้ออันนี้เพราะเราชอบอยากมีเหมือนเธอ
ปวดหัวมากบอกให้อธิบายง่ายๆ
แต่ว่ามันอะอธิบายยากสุดเน่เป็นคนชอบคนตรงๆแหละ ถ้าตามจะบอกว่าตาม ถ้าเกิดว่า แบบชอบเธออุ้ยเธอทำอันนี้น่ารักจังเธอทำอันนี้น่าเกลียดจังขอให้พูดก็คือชอบคนจริงใจและตรง่ไปตรงมาค่ะ
ใช
แล้วก็ชอบคนที่เป็นตัวของตัว
ชอบคนที่ยูนิค
เอ
เองไม่ว่ามึงจะ
ใช่
อ
แตกต่างจากกูกูไม่ว่า
ใช่
จะรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนจริงใจกับเราคะพี่คำถามจากทางบ้าน
ทำว่า
เรามีโชว์คำถามจากทางบ้านด้วยเหรอ
เราว่ามันเป็นความสัมผัสได้คือเหมือนอย่างที่ปาเจอปาก็
เป็น feeling
อ่า
สัมผัสได้ว่าเขาจริงใจแหละ
อ่ะมึงรู้ได้ไงเวลากูด่ามึงแล้วมึงรู้ได้ว่ากูจริงใจกับมึง
ตา
มันเรา
สายตาคนโกหกกับสายตาคนจริงใจมันจะไม่เหมือนกัน
หนึ่ง
เย่
มึงจะรู้เลยว่าคนนี้กำลังโกหกมึงอยู่จากการที่มึงแค่อ้าปากเขาแค่อ้าปากมึงรู้แล้วอีเหี้ยนี่โกหกกูแน่นอน
เย็ด
เราถือกฎเหล็กนี้ตลอดด้วยความที่กูเป็นแนว
ค่ะ
confront ใช่ปะกูจะดูเหมือนแบบหน่อมแนมแต่เวลากูจะเอาพวก
อ่าฮะ
โอ้
มันอะกูเอาแบบกูเอาตายอะกู
ดุนะ
ดู
แบบ
เห็นพี่แนทแบบเนี้ย
ดู
กู
ดุนะ
เนกับปายเคยแบบจอดรถเลยอะมึงจะเอาไงมึงจะเอาอะไรถ้าเราคิดว่าเราแบบรักเขาจริงๆจนอยากพูดอะมันก็แบบปายมึงจะเอาไงไหนมึงฟังดิเราจะเป็น
อืม
ไม่มีสักครั้ง
คนชอบพูดตรงๆว่าแบบการกระทำของเธอเราเริ่มไม่
ไม่โอเคแล้วนะ
อยากเป็นเพื่อนด้วยขนาดเรารักเธออย่างนี้เรายังรู้สึกแบบกู
อันนี้ไม่โอเ
มันไม่น่ารัก
ไม่ไหวเลย
ค
สิ่งหนึ่งที่กูเรียนรู้จากในสิ่งที่มึงเล่านะสิ่งแรกเลยคือเนะเริ่มจากความจริงใจให้คนอื่น
ถูก
และทุกคนรับรู้ได้ว่า
เออ
มันจริงใจ
คนเนี้ยเขารักเราแบบจริงใจดังนั้นสิ่งที่เขาพูดมาเหมือนเวลาแม่เราด่าเราอะเรารู้สึกว่าเขาด่าเพราะเขารักเพราะเวลาเนะด่าเราก็รู้สึกว่าเออกูเข้าใจแล้วว่าเหตุผลที่เนะด่าเพราะเนะเป็นห่วง
ใช่
ถ้ามึงไม่เพียวจริงๆอ่ะมึงจะดึงจุดนั้นจุดเตือนจุดจริงใจออกมาไม่ได้เลย
ออกมาไม่ได้ใช่
มึงว่ากฎเหล็กของเพื่อนสนิทมีอะไรบ้าง
Girl code หรอ girl code
Girl code คืออะไรอ่ะ
girl code ก็เหมือนคุยกันว่าแบบตอนนั้นแบบน่าจะแบบไม่ได้โกหกกันมั้ง
อืม
กูอยากรู้คำนี้เหมือนกันอะคำว่าไม่โกหกกันบอกกันทุกเรื่องแต่ยัง respect space กันมันยังไงอะไป
กูว่าทุกคนมันมีความ cross the line ไม่ได้เราจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องเนี้ยไม่แตะ
อ่าใช่ใช่อันนี้ดี
เพราะว่าบางครั้ง privacy มันมีสิ่งสำคัญการเป็นเพื่อนเล่าทุกเรื่องได้แต่กูจะเอาง่ายๆนะอธิบายให้เคลียร์เลยเราว่าแม่เราได้แต่ไม่ใช่เพื่อนเรา
อืม
โอ้ยใช่
ว่าแม่เราได้เข้าใจใช่ปะ
จริงอันนี้
จริง
มันคือการ cross the line อันนั้น
จริง อันนี้คือพวกเรา
คือสิ่งหนึ่งที่กูรู้สึกว่าเราควรเคารพและเราต้องเคารพในทุกๆความสัมพันธ์ด้วย
ใช่
อืม
กฎเหล็กอีกอย่างหนึ่งไม่ว่ามึงจะได้ยินอะไรไม่ว่าเรื่องเขาสบายใจหรือบางทีมนุษย์อีเหี้ยมันมีบ่นกัน
อืม
มีด่ากันคนฟังคนกลางต้องใจนิ่งที่สุดพูดเคลียร์กันแต่ไม่ใช่พูดปั่นเพราะมึงปั่นไปก็เท่านั้นมึงไม่สนุกหรอกมึงเป็นคนที่เขารักกันมากที่สุดตอนเด็กอะมึงเวลา girl group 3คนบอกให้ว่าประสาทแดก
อืม อืม
ม
ใช่
กูเคยอยู่กลุ่ม3คนมาก่อนแบบมีแต่เรื่องนินทาวันนี้แบบเพราะอะไรเพราะ
าก คนนี้พูดถึงคนนั้น
ทุกคน seeking อยากจะเป็นคนที่รักที่สุดจนมาตอนนี้ที่กูแบบ30ขึ้นมันเป็นกลุ่ม3คน4คนแต่ไม่เคยรู้สึกแบบ
ค่ะ
น้อยใจ
น้อยใจหรืออะไรเลยเพราะว่าพอเราโตถึงจุดๆหนึ่งเราอยากให้ทุกคนรักกันหรือ respect แม้กระทั่งรับปลาที่เป็นเพื่อนเนะซึ่งไม่ได้รู้จักสองคนนี้เลย
อืม ถูก
และเวลาเนะมี inside joke อะไรกับปาเนะเห็นเลยนะว่ายิปซีกับปายก็ไม่เคยมา
ไม่
cross ว่ามาห่วงว่าในที่สุดไอ้ตกลงมึงรักใครมากกว่ากันวะ
ไม่
มึง get ปะ
อืมซึ่งมันไม่ใช่
เคย
อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าอยากมีเพื่อนที่ดีเราจะทำยังไงเราจะทำตัวเองยังไง
อะไร Give and take ปะกฎง่าย
Give and take
Give and take
คนมาทักตลอดว่าแบบหนูทำอันนี้ดีแล้วทำไมเพื่อนยังว่าหนูแบบหนูรักเขาไหมอะหนูรักเขาจริง ๆ ยังอะวิธีที่ทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวนะคะสำหรับคนที่จริง ๆ มีเพื่อนรักอยู่แล้วอะจริง ๆ ไม่ยากเลยก็คือการบอกรักและการขอโทษ และการ communicate
บอกรักกันบ่อยมากจนบางคนแบบอาจจะแบบ
เรา บ่อยมากจริง
เราว่าเวลามีปัญหาอะไรอะถ้าเราเปิดใจที่จะฟังและเปิดใจที่จะพูดเพื่อนจะรับฟังเอง ถ้าเขาเป็นคนที่เขาพร้อมที่จะอยู่กับเรานะ เห็นพวกเรารักกันแบบเนี้ยเราทะเลาะกันนะ แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะเราจะคุยกันและเราจะไม่ติดใจ
กูว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องรักคนคนนั้น
จริงๆอะ
ที่เขาเป็นเขาเหมือนที่ปาเคยบอกให้นึกถึง memory ดีๆอะแล้วมึงไม่อยากเสียคนคนนั้นไปอะ
สิ่งหนึ่งที่กูเรียนรู้มาแล้วกูรู้สึกว่าแม่งดีมาก คือเวลาที่ทะเลาะกับเพื่อนอะกูเคยเป็นคนที่ไม่กล้าทะเลาะ ไม่กล้าทะเลาะให้สุด เพราะกลัวว่ามันจะ turn out bad แล้วเพื่อนจะเกลียดกู
อ่า
แต่กลายเป็นว่าหลังๆ กูกล้ามากขึ้นที่จะแบบ
มึงทะเลาะกันไปสุดตลอด
เหมือนพูดให้หมด
ให้หมดให้สุด
เพราะถ้าไม่หมด
มันจะ
มันเหลือคนเรามันสัมผัสได้นะเว้ยแต่
ถูกต้อง ยอมที่จะตรงนั้นดีกว่า
ก็ต้อง เชื่อมั่นใน friendship ของเรามากๆด้วยว่าแบบถ้าทะเลาะอะต้องทะเลาะเพื่อ
เพื่อ
ก่อเกิด
เพื่อเพื่อก้าวต่อไป
ก่อ ใช่
งั้นวันนี้มาบอกรักกันละกันกันนะคะ เริ่มจากปายเรารักปายเพราะอะไรหนึ่งปายเป็นคนเตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
ปายเป็นคนช่วยเหลือ เป็นคนจัดแจง เป็นคนไม่ selfish เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนแบบถ้าเกิดว่าตัวเองเหนื่อยชิบหาย แต่ว่าถ้าเพื่อนขออะไรก็จะทำให้ แล้วก็จะแสดงว่าตัวเองไม่เหนื่อยเลย
ใช่ปายเป็นคนแมนเขาก็เป็นคนให้ space แบบกูไม่หันไปมองปายเลย
กูไม่ได้
เดี๋ยวร้องไห้
กูชอบให้ปายเป็นคนแบบ กูเข้าใจนะเว้ยคือถ้าเกิดกูไม่ใช่ปายอะบางทีกูก็คงทำไม่ได้อย่างเขาที่จะมาอยู่ใน relationship แบบกูกับมึงบางทีมันก็เกินไปอะเข้าใจปะมันก็น่าตบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่เขาก็ยังอยู่ในทุกๆสถานการณ์โดยที่เขาไม่เคยแบบ เรียกร้องว่าเอ้ยเขาแบบ
มองพี่ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้
นี่มองใครไม่ได้
เออว่าแบบเขา left out ไหมหรือแบบเออเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปาบอกพี่ปาย
พี่ปายแบบ คือขนาดไปไหนก็ยังคิดถึงมันอะ
เออ
เพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบสถานการณ์บางอันมันก็คือแบบเฮ้ยพี่ปายแม่งสุดว่ะ
ต่อไปรักพี่ปาเพราะอะไรคะ
รักพี่ปา
เพราะว่าพี่ปาเอาจริงๆถ้าเกิดจากคนที่รู้จักกับมันนานที่สุด
อ่ะ
ก็คือชอบความที่เขาแบบเนเคยบอกแม่ออนว่าในชีวิตเนอะคนที่ไม่เคยอิจฉาเนจริงๆ แล้วก็ดูดีใจกับสิ่งที่เน achieve มาตลอดอะคือปาเนพูดได้เต็มปากว่าเนี่ยแหละปาคือเพื่อนรักที่สุดของเนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้รักที่สุดอย่างนั้นนะคือกูก็ดีใจที่ตอนนี้มีปายมียิปแล้ว เช่นกันมีบิวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีแบบผู้หญิงอะมึงคืออย่างบิวมันเป็นทอมอะแต่ปามันแบบมันเป็นผู้หญิงด้วยกันอันนี้จะเห็นเลยว่าปาชอบไอเนสวยไอเนเป็นลูกล่อลูกชนมันเหมือนเป็น
ชั่ว
มันเหมือนเป็นดวงมาแล้วว่า อีนี่มันคือต้องเกิดมาเพื่อแบบเชิดชูกูอะ
ไม่แต่เราอ่ะคือพูดไม่ได้เยินยอเพื่อนนะแต่คือคิดจริง
แล้วตอนที่กูพาปาเข้ามาในกลุ่มมึงมีความรู้สึกไงกับ
อ่ะไป
กูอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกยังไงแต่กูก็รู้สึกว่าเออคนนี้แบบเป็นคนจริงใจปาเนี่ยเป็นคนที่แบบมึงจะเห็นเขาหัวเราะเยอะและพยายามจะหัวเราะด้วย แต่จริงๆลึกๆมันมีความอ่อนแอที่ปาเป็น บางครั้งคือมันจะแบบอยู่ดีๆ มันก็จะเงียบไป หรือว่าเวลาที่เราเห็นแบบบางครั้งอีปาแม่งแบบทำตัวเป็นผู้หญิงดูแบบดูแรงอะแต่จริงๆคือปาเป็นคนน่ารักมากๆ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบปามันจะมีความดื้อเงียบๆในแบบของมัน แต่สิ่งที่ดีก็คือแบบ
แต่ปาฟัง
มันหยุดอะเวลาเนะสะกิดอะมันจะหยุดจริง ๆ แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งตั้งแต่เด็กจนโต
ใช่
สำหรับกูก็ไม่มองไม่มองเดี๋ยวซึมก็เหมือนคล้ายๆพี่ปายแหละรู้แบบเพิ่งรู้จักไม่นานแล้วอย่างที่มึงก็รู้ว่ากูเป็นคน open กับคนได้ยากมาก
เออจริง
แต่กูสัมผัสได้เลยว่าปาแบบคือเป็นเป็น
เป็น positive
positive เป็น sincere สัสๆและเป็นคนแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่า pure heart อะคือคนเป็นคนจิตใจดี
เออ
เป็นคนจิตใจ
เป็นคนจิตใจไม่คิดร้าย
แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นพอกูสัมผัสได้อะกูไม่เดาอะไรกับปาเลย คือกู accept ทันที
เออ
เอาใครก่อนเนก่อน
พี่เน
โอ้ยมึงก่อนเลยกูไม่พร้อม
อ่ะไปพูดถึงพี่เนเลยค่ะ
เอาจริงๆเนะอะเป็นคนที่เหนือความคาดหมายสำหรับเรามาก เรากับเนะเนี่ยถ้าเราไปขวาเนะจะไปซ้าย แต่เนะมีความเก่งในแบบที่เราก็ต้องเคารพเขา หลาย ๆ ครั้งที่เนะพูดสิ่งที่เนะพูดอะมันทำให้เราคิดได้เสมอ ทุกครั้งที่ขอคำปรึกษาจากเนะอะมันจะมีอีกมุมมองหนึ่งที่กูไม่เคยได้รับจากใคร เห็นเนะเป็นคนตลกแบบเนี้ยจริง ๆ เนะก็มีช่วงเวลาที่เป็นเด็กที่ต้องการแบบขอซบหน่อยอะแล้วคือทุกช่วงชีวิตของกูกูอยากมีมึงอยู่ในนั้น
กูไม่รู้จะพูดมันเป็นคำพูดยังไง มันแบบมันไม่มีคำพูดมันแบบมันรัก
กูว่ากูต้องลินชา
มันไม่มีคำพูดเลยจริงๆอะแต่ว่ารู้ว่าคนคนนี้ที่เหมือนมึงบอกอะเหมือนมันเกิดขึ้นมันเกิดกันมาเพื่อเป็นอย่างเงี้ย
อย่างหนึ่งกูลืมพูดไปว่าเนะเป็นคนที่เคารพในคนอื่นมาก
ใช่
ต้องบอกว่าในกลุ่มอ่ะกูจะเป็นคนที่ถูกมองโดนมองว่าอุบอิบนึกออกปะเพราะกูเป็นคนเหมือนแบบ จนกูต้องพูดกับเนะว่าเฮ้ยเนะบางครั้งที่กูอุบอิบอะคือกูคิดมาแล้ว แล้วเนะก็ไม่เคยเลือกที่จะถามกูอีกเลยแบบโอเคไปงั้นกูเข้าใจในตัวมึงแล้วแล้วคือมันเป็นการเคารพ
เออเราก็เห็นว่าแบบเออเรารู้แล้วว่านี่พี่ปายไม่พูดเพราะอันนี้1 2 3 4คือเขาคิดมาแล้ว
โอเคยิบ
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
กูว่าพวกมึงพูดไม่ได้
พูดไม่ได้อะ
พูดได้พูดได้ อย่ามองได้ปะ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ก็สำหรับกูอ่ะ คือเวลากูมองเน็กกับไอป่าที่มันแบบรู้จักกันไปคือ vibe ของมันสองคนเนี่ย กูรู้สึกว่าคู่นี้แม่งเหมือนแฝดเหมือนเป็น best buddy อ่ะ
เออ
เออเข้าใจว่าที่แบบดูแล้วมันแบบแม่ง best buddy แบบ buddy for real จริงๆที่เข้ากันไปทุกอย่างแม่งรู้แบบอย่างที่มึงบอกเป็นแบบรู้จังหวะจะโคนลูกล่อลูกชนเหมือนเป็น กูว่ามึงแต่ relationship ของกูกับเนทที่กูแบบ appreciate แล้วกูรักมากๆ actually เป็นแบบเหมือนเป็น soulmate ของกูอะเหมือนเป็นแบบพี่น้องหรืออะไรที่เชื่อมกันมา แล้วก็เหมือนมาเจอกันเพื่อช่วยเหลือกัน แล้วก็ช่วยเตือนสติกันและ develop ตัวเอง พัฒนาเราพัฒนาเนท ให้มันค่อยๆผ่าน flaws ของความเป็นมนุษย์อะ แล้วไปสู่การเป็นคนที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันอะเหมือนเรียนรู้ไปแบบไปด้วยกัน ซึ่งกูรู้สึกว่าแบบไอ้เฮียกูรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่แบบ
โคตร special
เจ๋งสัสๆอะแล้วกูแบบ proud in this มาก แล้วกูชอบมากที่แบบทุกครั้งที่แบบได้ก้าวผ่านอะไรที่แกะความชั่วในตัวเองที่มันลึกมากที่บางที
เราไม่กล้าแม้แต่ยอมรับตัวเองถูกปะ
ใช่ เออ แต่เหมือนแบบแต่ไม่ได้แกะคนเดียวคือแบบช่วยกัน bring out that and overcome that ไปด้วยกัน
ด้วยความเรามันแตกต่างกัน
ใช่ เพราะมันไม่เหมือนมัน
มองอะไรไม่เห็น
โอเคมาถึงยิปซีบ้าง
ขอเราพูดก่อนนะบ้าสำหรับยิปอะเพราะว่าเราแบบเราก็เพิ่งรู้จักยิปแต่คือเหมือนแบบ
ได้
เราได้มุมมองเอ้ยทำไม ก็เราไปเที่ยวกันมาหลายทริปใช่ป่ะแต่ทริปล่าสุดที่ไปมาไปดำน้ำเนี้ยมันมีหลาย ๆ มุมที่แบบกูแบบเฮ้ยยังบอกยิปแบบเฮ้ย so proud of you อะแบบได้เห็นความเป็นยิปอีกแบบหนึ่งที่แบบโคตร pure อะโคตร real อะ
ทริปดำน้ำก็เลยบอกไปว่า เออรู้ป่ะแบบเออยิบกูเหมือนได้มึงกลับมานะแล้วมันก็งงว่าแบบอะไรของมึงวะเอ้ยกูยอมรับนะเว้ยว่าแบบถ้าเกิดปายชวนกูไปเที่ยวคือกูไปกับปายอะแต่ถ้าเกิดยิบที่ชุดแบบไปปาแล้วแบบกูไม่รู้แล้วว่ากูจะอยู่กับมันยังไงแบบ กูลืมความสนุกว่ามันสนุกแล้วอะเข้าใจปะครั้งเนี้ยมันทำให้แบบ you're back แบบแล้วมันก็คืองงแบบจริง ๆ คือแบบ
ไม่แต่มัน pure จริงกูไม่รู้อะกูสัมผัสได้เลยว่ากูได้เข้าถึงอีกเลเวลหนึ่งของมึงแล้วอะ
มัน ใช่
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เปิดใจรับเรานะ แต่ก็ยังมีเลเวลที่เรายังไม่สามารถ cross
เข้าไป
เข้าใจ
เหมือนแบบเออรู้ว่าแบบเอ้ย welcome นู่นนี่นั่นแต่ว่าครั้งเนี้ยรู้สึกเลยว่าแบบได้สัมผัสได้เหมือนจับตัวครั้งแรกอะแล้วรู้สึกรักอะรู้สึกแบบยังบอกเลยแบบเฮ้ยกูรักมึงนะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเรากับยิปอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอาจริงๆกูภูมิใจในตัวมึงมากๆ ที่มึงเป็นแบบยิปซีที่หลายๆคนไม่รู้หรอกว่ายิปซีเก่งมากๆ เก่งไม่ใช่แค่งานนะยิปซีเป็นคนเก่งในการใช้ชีวิต และก้าวข้ามผ่านความหนักหนาสาหัสในชีวิตเขา ที่กูอะเคยพูดกับมึงว่าเอาจริงถ้ากูเป็นมึงกูไม่รู้ว่ากูจะอยู่รอดได้ไหมด้วยซ้ำ ในงานชีพเราอ่ะมันมีหลายครั้งมากๆอะที่กูรู้ว่ากูจะต้องได้ยินเรื่องบางเรื่องที่คนพูดถึงมึง เวลากูรักใครอ่ะกูไม่ชอบให้ใครพูดถึงคนของกูไม่ดี และมันก็จะคงจะต้องมีบ้างที่เรื่องไปเข้าถึงหูมึงว่าคนนั้นมาพูดอะไรเงี้ยซึ่งกูรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่กูแบบเวลามีคนมาพูดว่าเป็นเพื่อนยิบหรอแล้วเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้กูรู้สึกเหมือนแบบกูอยากจะเดินไปต่อยหน้ามันว่ามึงไม่รู้จักเขาอ่ะ
คือมันเป็นไปจริง
มึงพูดกับเพื่อนกูอย่างนี้ได้ไง มองเห็นยิบแบบเนี้ยเข้าถึงยากนะแต่ถ้าได้เข้าถึงแล้วอ่ะมึงจะรู้ว่า
ใช่
กูรักยิบมากๆแล้วก็แบบเหมือนแบบหลายครั้งมากที่เราเหมือนมันมีบททดสอบในชีวิตกูกับมันที่แบบต้องเลิกคบกัน
คือยิบกับปายมันเป็น
คนเหมือนกัน
มันคือคนเหมือนกัน
มันแมนเหมือนกัน
ค่ะเวลามันชนมันจะปัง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 
ใช่แต่ว่าพื้นฐานของกูอ่ะกูรู้ว่าเฮ้ยกูรักคนเนี้ย ไม่ว่ายังไงอ่ะกูรู้เลยว่ากูจะจับมือและแก่ไปพร้อมมัน
โอ้เฮียยากเนาะกูเข้าใจนะทำไมกูพูดไม่ค่อยออกเวลานี้กูพูดไม่ออกเลยอ่ะกูงงโอเคกูไม่อยากจะพูดก็อยู่กับพวกมึง
มีแบบพยายามแมนอ่ะพยายาม
ก็อยู่กับพวกมึงไปเรื่อยๆแหละแล้วก็มึงเป็นคนแมนแต่ว่าจริงๆอ่ะมึงอ่ะหวานไป
ใช่มันมี
จริงๆจริงๆเป็นคนอ่อนแอลึกๆแต่ลึกมากๆแต่จริงๆแบบ need attention พอด้วยความที่โชว์ความแข็งแรงมามากแล้วอ่ะจริงๆข้างในก็เปราะบางแหละไม่อยากบอกรักละกันเพราะน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ก็อยากให้บีแบบหาความสุขเข้าตัวให้มากขึ้นไปเลยอยากให้บีแบบแสดงความรู้สึกให้มากกว่านี้ทนก็ได้ก็ทนทนไม่ได้ก็แบบแสดงออกมาบ้าง ส่วนนอกนั้นแบบถ้าเกิดจะอะไรกูไม่กลัวอยู่แล้วที่มึงจะแบบล้มเพราะว่ายังไงก็กูก็อยู่ช่วยแก
ไหว
รักพวกเธอค่ะจบอีดอกจบ กูไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ชอบเลยทำหน้าไม่
เวลาไอเดย์บอกรักมันชอบทุบเลยอะมันชอบแบบ
ทำหน้าไม่ถูกเหี้ยขนลุกไปหมดแล้วจะอ้วกไอ้แต่ first time ไม่จะอ้วกไปซื้อได้นะคะแล้วก็ทำง่ายๆกินได้ฝากด้วย
ถูกต้องค่ะเป็น plant based นะคะสำหรับใครที่อยากแบบกินของทอดได้โดยที่ไม่รู้สึกผิด
การเลือกคบเพื่อนก็เหมือนการเลือกการกิน snack ที่ดีนะคะ
รู้สึกผิดจริงๆค่ะรู้สึกดี
มึงรักอะไรในตัวเนะหรอเนะดียังไงทำไมถึงเลือกทำไมมีเพื่อนสนิทเป็นเนะ
เพราะว่ามันสนิทกันตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กๆมันเลือกไม่ได้อะ
เบลมึงจำเลขที่ตัวเองได้ไหม
ชีวิตมันเศร้าขนาดนั้นเลย คุยกัน EP อะไรหรอ EP อะไรวงเวียนชีวิตหรอ